โอ้เป็นครั้งแรกนะเนี่ยในการทำข้าวหลามนะทุกคนโอ้โห ครับผม monstle นะผมวันนี้นะครับผมอยู่ที่ ป่านะไม่รู้ว่าผมมาทำไมนะทุกคน ก็วันนี้นะครับผมจะมาทำข้าวหลามนะครับ แต่ผมต้องหาไม้ไผ่ในป่าก่อนนะทุกคน ผมไม่รู้ว่าตรงไหนมันมีไม้ไผ่บ้างนะ นี่ทุกคนมันมีแต่ป่าทุกคน โอ้ คนน่ากลัวมากเลยอ่ะ
ไปเอา ไม้มา
ทุกคน ผมกลัวมากเลยมันจะมีเสือไฮยีน่ามากินผมหรือเปล่าเนี่ย มันมีงูหรือเปล่าทุกคน โอ้โห โอเคครับเราไปหาไม้ไผ่กันเลยครับทุกคน ไป มันมีสิ่งมหัศจรรย์มากทุกคน ผมอยู่ในป่า โอ้แม่สาวน้อยโอ้มันมีผีเสื้อด้วยทุกคน โอ้เย่ นี่ทุกคน ผมกำลังหาไม้ไผ่นะทุกคน เหมือนว่าที่นี่ อุดมสมบูรณ์มากเลยทุกคน ผมยังไม่เห็นป่าเลย ผมยังไม่เห็นไม้ไผ่ ครับตอนนี้ผมเจอไม้ไผ่แล้วทุกคนดูสิ นี่ทุกคนไม้ไผ่ไม้ไผ่ โอ้ ไม่รู้ว่ามันใช้ทำข้าวหลามได้หรือเปล่านะทุกคน ใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยครับ ไหนทุกคนโอ้มีแต่มดแดงทุกคนโอ้ตายแล้ว นี่นะทุกคน นี่ไม้ไผ่ มันมีแต่ไม้ไผ่แห้งๆอ่ะทุกคน นี่ทุกคนเนี่ย มันมีแต่ก้านเล็กๆอ่ะทุกคน ผมไม่รู้ว่ามันสามารถใช้ทำข้าวหลามได้หรือเปล่านะถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์มาข้างใต้นี้หน่อยครับทุกคน ไปผมรู้สึกว่าไม้ไผ่น่าจะใช้ไม่ได้ครับ
ใจไม่ได้
อันนี้มันทางขึ้นบ้านเขาไม่ใช่เหรอ
ผมต้อง เอา
ข้างล่างนู่นนู่นบ้านคนน่ะ
สวยแล้ว บ้านคนไหนทุกคน
นู่นข้างบนนู่นทางเข้าไร่เขา
เอา
ต้องข้างล่างไป
มาผิดที่นะทุกคนกลับรถนะทุกคน
กลับยังไงนะครับ
เดี๋ยวผมจะโดนจับอ่ะผมอยากโดนคนป่าช้อนแกง <laughs> ไม่ใช่แจ็คแป๊บโฮนะทุกคน
รอถ่ายให้
ผมเราก็ ไปหาไม้ไผ่ที่มันดีกว่านี้นะทุกคนไป ครับตอนนี้ผมยังไม่เห็นไม้ไผ่ แม้แต่นิดเดียวนะทุกคนแต่ผมตอนนี้รู้สึกหิวแล้วครับเฮ้ยทุกคนผมเจอกล้วยป่าทุกคนดู เจอกล้วยป่า
โอ้ยตั้นถ่ายอะไรมึง
นี่ทุกคนดู โอ้โห นี่ครับ ท่านผู้ชม ผมเจอกล้วย โอ้โห นี่ทุกคนอุ้ยมันเป็นยางนะทุกคน
กล้วยป่า
ผมขอไม่โลภครับผมเอาชิ้นเดียวพอนะ
นี่ครับ
อุ้ย
มีกล้วยป่าโอ้โห
เก็บมาหมดเลยกล้วยป่าเก็บมาหมดเลย
ผม
เฮ้ย
ลูกชิ้นปลาด้วย
มีลูกชิ้นปลาด้วยครับ
ทุกคน เฮ้ยมีลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลา
เฮ้ยทุกคน
บังเอิญมากเลย
โคตรเจ๋งเลย
บังเอิญ
ทุกคนผมเจอกล้วยป่าครับผมหิวมากตอนนี้ผมขออนุญาตไปกินก่อนนะครับผม
เจอลูกชิ้นป่า
ลูกชิ้นป่า
ขออนุญาตไปกินก่อนนะ ทุกคนดู
โคตรเจ๋ง
โอ้ มันคือสิ่งมหัศจรรย์มากทุกคนมีกล้วยป่าด้วย โอเคครับผมขออนุญาตกินแป๊บนึงนะทุกคนรู้สึกว่าผมหิวมาก
โอ้เจอลูกชิ้นป่าใช่ไหม
ใช่ครับผมเจอลูกชิ้นป่าได้ครับ
ไหนครับเอามาลองกินหน่อยดิ
โอ้ทุกคน นี่ทุกคน นี่ทุกคน กล้วยป่า โอ้โอ้เย่สุดยอดสุดยอดไปเลยทุกคน นี่ทุกคนกล้วยป่า
กล้วยป่า
กล้วยป่าก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
กินลูกชิ้น
สุกด้วยทุกคน มีลูกชิ้นป่าด้วย โคตรอร่อยเลยทุกคน ลูกชิ้นป่ากล้วยป่า มันคือความบังเอิญนะทุกคนที่ได้เจอกล้วยป่านะ
ลูกชิ้นป่าตั้ง
กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับทุกคน ก่อนที่เราจะไปหาไม้ไผ่นะ ผมต้องกินกล้วย
ไปแต่ละที่นี่โอ้โห พกมาทำไมก็ไม่รู้ครับ
กล้วยที่นี่อร่อยจริงๆครับทุกคน โอเคครับ เดี๋ยว พอผมกินเสร็จนะครับผมจะไปหาไม้ไผ่กันต่อนะครับผม กล้วยป่า ตอนนี้ผมก็ได้เจอไม้ไผ่เป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ปัญหาครับ ไม่ได้เอามีดมา ไม่ได้เอามีดมาทุกคน นี่ทุกคนต้นไผ่อยู่ข้างในนี่นะครับ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะไม่รู้ว่า มันเอาไปทำข้าวหลามได้หรือเปล่านะ แต่วันนี้ผมต้องหาให้ได้ครับถ้าหาไม่เจอผมก็ไปซื้อ นั่นแหละ <laughs> ถ้าหาไม่เจอผมก็ไปซื้อครับ จริงๆนะครับถ้าจะทำข้าวหลามเนี่ยไม่ต้องมาในป่าก็ได้ครับไปหาซื้อง่ายกว่าครับ ไม่ต้องมาลำบากอย่างผมเนี่ย ก็คลิปนี้ก็มาทำเพื่อความบันเทิงนะครับเรามาดูใช่หรือเปล่า มันมีแต่ ป่านะครับ ผมว่าน่าจะไม่ใช่เลย ผมว่า ต้องไปซื้ออะทุกคน ยังไงต้องไปซื้อครับ <laughs> อะไรวะ คลิปนี้ จะมาหาไม้ไผ่ก็ไม่เจอไม้ไผ่อะทุกคน ก็ เราไปหาซื้อดีกว่าครับไป นี่ครับเราหาที่ป่าไม่ได้ครับเรามาซื้อที่ตลาดเอานะผม โอเคครับเรากลับไปทำข้าวหลามที่บ้านกัน
ครับผมขอถ่ายด้วย
Smoking every กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนก็ จะทำการ กรอกข้าวหลามนะครับกับ กรอกข้าวลงในข้าวหลามนะครับไป
อะไรกรอกข้าวลงในกระบอกไม้ไผ่
อะไรวะกรอกข้าว
กรอกข้าวลงในกระบอกไม้ไผ่
กรอกข้าวในกระบอกไม้ไผ่นะครับ
พอต้มสุกเฮ้ยต้มมาเผาสุกแล้วก็จะเป็นข้าวหลาม
ยังไม่ได้ทันต้มเลยครับผม ตอนนี้แล้วก็จะทำการ กรอกข้าวใส่บ้องไม้ไผ่นะทุกคน
ไม่กรอกลงเนี่ย
นะครับ ทุกคนครับแล้วก็จะมากรอกแบบบ้านๆเลยนะทุกคน
เดี๋ยวผมใส่ครับ
เดี๋ยวท่านตัวเองอัดคลิปตัวเองอ่ะ
นี่นะครับการกรอกนะครับ ยัดเข้าอย่างนี้นะทุกคน
3/4
ขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะใส่น้ำตาล2ช้อนนะครับแล้วก็น้ำกะทิประมาณนิดนึง
หนึ่งช้อน
ใส่ไป
นี่ไง
ครับผม
อ๋อเทกะทิใส่เต้น
ใส่ แล้วก็ ใส่กะทินะครับผมแต่ผมขอไม่พูดชื่อยี่ห้อแล้วกันนะครับ อะไร
กูจะได้กินไหมวันเนี้ย
นะครับทุกคน เป็นขั้นตอนในการทำข้าวหลามนะทุกคน รู้สึกว่าผมเมาควันนะทุกคน smoking every day เหลือเกิน ขั้นตอนต่อไปเราก็รอนะท่านผู้ชม แล้วเราก็พักมันก่อนเลยนะท่านผู้ชม แรงมากเลยท่านผู้ชมควัน เป็นครั้งแรกนะเนี่ยในการทำข้าวหลามนะทุกคนโอ้โห จะได้กินสักทีนะท่านผู้ชม นั่งกินกล้วยบวชชีรอนะท่านผู้ชมนี่ นะครับมานี่ เป็นไงบ้างครับอร่อยไหมครับ Very good ก็นะครับผม
เอา เอา
ลองชิมครับลองชิม มือผมก็ค่อนข้างเปื้อนนะท่านผู้ชม
ฝีมือผมเองครับ
กล้วย โคตรนุ่มอ่ะ ใครทำเนี่ย ซื้อจากร้านหรือเปล่า
ครูทำ
โคตรอร่อยเลย
ครูทำได้ทุกอย่างอะ ถ้าจะทำอะ
อร่อยครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันปิกนิกเลยก็ว่าได้นะ เป็นการตั้งแคมปิ้งนะครับผม
ปิ้งตรงไหนล่ะ
กินครับ ตอนนี้นะครับผมประมาณ1 ทุ่มนะครับผมก็ได้ทำการเผา ข้าวหลามเสร็จแล้วนะครับผมนี่ครับผมจะออกไปดูนะ นี่ครับท่านผู้ชม ยอดไปเลย นะครับท่านผู้ชมดูสิ ทุกคนมันน่ากินมากเลย
สุดยอดครับสุดยอดครับ
นะ
สุดยอดครับ
สุดยอดครับผม
ร้อนมาก ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกนี่เป็นไงครับ
ครั้งแรกก็จะเสียวๆหน่อยครับ
ผมได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาลองชิมกันครับผม ว้าวดูสิทุกคน โอ้ยร้อนร้อนร้อน นี่ท่านผู้ชม ว้าว ผมจะกินแบบเรียวไลท์ครับ ร้อนนะท่านผู้ชม ทุกคน
กินแล้วเหรอ
ใช่ดิทุกคน
ไม่แก่หรอกกินดี
เนื้อมันนุ่มมากท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับ
เติ้ลเติ้ลมาดูนี้เติ้ล
ถ้า อยากให้ทำคลิปอะไรอีกสามารถคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ครับผม สำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
ร้อน monstle กินไหมครับช่างภาพกินไหม
มาครับผม ผมอยากลองชิมบ้างครับผม
โอเคครับ
นี่ครับท่านผู้ชม
เอาเข้าออก
<laughs> ไม่ใช่นะ